ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายเชสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ข้างฟุตบอลไทย เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงลือกันหนักเลยนะทีมดังไทยลีกเต็งคว้าตัวมาซาดะ อิชิอิไปคุมทัพเมื่อกันนี้หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศที่จะปลดนะฮะมาซาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบสายฟ้าแลบทั้งที่เพิ่งพาช้างศึกบุกถล่มไชนีสไทเป หกต่อหนึ่ง อยู่ในเส้นทางในการลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียล่าสุดนั้นมีกระแสข่าวลือหนาหูว่าทีมดังในศึกไทยลีกเล็งที่จะคว้าตัวมาซาดะ อิชิอิกลับมาคุมทัพในครั้งนี้โดยอรนพสิงโตทองรองประธานชลบุรี เอฟ ซี ออกมาเปิดเผยถึงกระแสข่าวกับทางด้านของมาซาดะ อิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยในครั้งนี้บอกว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ที่ชลบุรี เอฟ ซี จะได้ตัวมาซาดะ อิชิอิมาคุมทีมเพราะเท่าที่ทราบมาเขาน่าจะดีลกับ บี จี ปทุมอยู่แล้วชลบุรีหมดสิทธิ์อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามชลบุรี เอฟ ซี ยืนยันแล้วขณะนี้จะให้โค้ชเฮงวิทยาราหกุลประธานเทคนิคของสโมสรลงมาคุมทีมชั่วคราวหรือขัดตาทัพไปก่อนระหว่างรอแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการซึ่งคาดกันว่าจะได้ข้อสรุปในช่วงพักฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะสถานการณ์ดังกล่าวทำให้แฟนบอลต่างจับตามองอิชิอิจะกลับมาคุมทีมไทยลีกกับสโมสรใดหลังจากที่ยังคงยืนยันถึงความตั้งใจที่จะทำงานในประเทศไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมต่อไปนะเป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่า ลุงอิชิอินะฮะยังมีความยึดมั่นและยังอยู่กับไทยต่อไปเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปที่ข่าวลือว่า บี จี จะได้ตัวนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของ แอนโทนีฮัตสันกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง เอ เอฟ ซี ขึ้นหน้าหนึ่งหลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศแต่งตั้งกุนซือคนใหม่คุมทัพโดย เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพเพจหลักของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้โพสต์ข่าวขึ้นหน้าหนึ่งนะฮะหลังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแต่งตั้งแอนโทนีฮัตสันกุนซือชาวอังกฤษเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดใหญ่แทนที่มาซาดะ อิชิอิโดยเพจอย่างเป็นทางการของ เอ เอฟ ซี ระบุแคปชั่นมาว่า Thailand Announce Anthony Hudson as National Team Head Coach ในครั้งนี้ โดยสำหรับการภารกิจแรกของแอนโทนีฮัดสันก็คือการนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุ้นคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญของแอนโทนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ในการที่จะพาทีมฝ่าด่านหินระดับทวีปเอเชียในครั้งนี้ไปร่วมทีมนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ เป้าของแอนโทนีฮัดสันคือชนะศรีลังกาและก็ชนะเติร์กเมนิสถานให้จงได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้อิชิอิเปรยอนาคตต่อจากนี้ หลังวันนี้ไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาติไทยแล้ว แต่ยังขอเชียร์ต่อไปนะจ๊ะ เมื่องานนี้ชัดเจนนะฮะ เมื่อมาซาดะอิชิอิ move on ขอเชียร์ทีมชาติไทยต่อไป แม้วันนี้ตัวเขาไม่ได้เป็นโค้ชแล้วก็ตามที พร้อมเปรยอนาคตต่อจากนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งมาซาดะอิชิอินะหัวหน้าผู้ฝึกสอน ชาวญี่ปุ่นได้ออกมาโพสต์ภาพและก็ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ภายหลังจากที่ตัวเขาแยกทางกับช้างศึกทีมชาติไทย แบบมีประเด็นดราม่าพอสมควรจากแฟนบอลในครั้งนี้ที่เกิดขึ้น ทางนี้มาซาดะอิชิอิออกมากล่าวถึงทุกคนที่ส่งข้อความขอบคุณทุกคนทุกข้อความเป็นอย่างมากครับ ผมมีความอยากจะทำงานเป็นผู้จัดการทีม ดังนั้นจะไปคุมทีมในประเทศไทย และก็ประเทศอื่นๆ แม้ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถทำหน้าที่โค้ชทีมชาติไทยได้ต่ออีกต่อไป แต่ผมก็ขอสนับสนุนตัวแทนประเทศไทยต่อไปเหมือนทุกคนสำหรับมาซาดะอิชิอินั้นคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทย แข่ง สามสิบ นัด ชนะไป สิบหก นัด เสมอ หก นัด แพ้ไป แปด นัด ยิงได้ ห้าสิบแปด ประตู เสียไปทั้งสิ้นนะผม สามสิบสี่ ประตู ด้วยอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอันดับที่สองในประวัติศาสตร์กุนซือทีมชาติไทย รองเพียงแค่โบโน่ โปรกิ้ง ห้าสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พร้อมพาทีมคว้าแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ และก็พาทีมขยับรั้งอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลก และอันดับที่ สิบห้า ของเอเชีย ซึ่งถือเป็นอันดับที่เรียกว่าดีที่สุดของทีมชาติไทยในรอบกว่า สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่เคยขึ้นไปถึงอันดับที่ เก้าสิบสาม ของโลกในครั้งนี้นั่นเองครับ หากผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ก็ดีใจนะผมที่โค้ชอิชิอิ move on ได้ งานนี้ลุยกันต่อ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ฮัดสันย้ำร่วมมือกับโค้ชไทยแน่นอนพัฒนาช้างศึก ชื่นชมมาดามแป้งหนุนรากฐานเยาวชนนะ เรียกว่าไม่ใช่ฮัดสันเวนะฮะ เมื่อแอนโทนีฮัดสันกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ยืนยัน การทำงานร่วมโค้ชไทยสร้างอัตลักษณ์ฟุตบอลช้างศึก พร้อมชื่นชมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนและก็ระบบสเกลข้อมูล เพื่ออนาคตของวงการลูกหนังไทย แอนโทนีฮัดสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ เปิดเผยแนวทางในการทำทีม หลังเข้ารับตำแหน่งพร้อมชื่นชมบทบาทของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่มุ่งมั่นวางรากฐานการพัฒนาเยาวชนและก็ระบบข้อมูลนักเตะ เพื่ออนาคตของวงการฟุตบอลไทยที่เกิดขึ้น ซึ่งกุนซือชาวอังกฤษเปิดเผยบอกว่าการทำงานในครั้งนี้ไม่ได้ยึดแนวทางของตนเองเป็นหลักแต่ว่าเน้นการร่วมมือกับทีมสตาฟโค้ชชาวไทยเพื่อวิเคราะห์จุดแข็งของนักเตะและหาแนวทางการเล่นที่เหมาะสมกับสไตล์ของทีมชาติไทยในทุกชุด สิ่งที่เราทำไม่ใช่แอนโทนีฮัสสันเวย์ครับแต่เป็นการทำงานร่วมกันของโค้ชไทยที่มีความเชี่ยวชาญเราพูดคุยและก็ตกผลึกแนวความคิดกันแล้วเพื่อจะหาจุดแข็งของทีมชาติไทยและพัฒนาสไตล์การเล่นให้เหมาะสมกับศักยภาพนักเตะในแต่ละรุ่นฮัสสันได้กล่าวต่อว่าหนึ่งในความท้าทายสำคัญก็คือจำนวนการแข่งขันของนักเตะเยาวชนที่ยังคงไม่เพียงพอพร้อมยกย่องบทบาทของนายกสมาคมที่ให้ความสำคัญกับเวทีการแข่งขันอย่างโค้กคัพซึ่งเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาและก็สมสะสมประสบการณ์ในครั้งนี้มากขึ้นต้องขอบคุณมาดามแป้งที่เห็นความสำคัญของเยาวชนและก็สนับสนุนการแข่งขันระดับเยาวชนเพื่อจะให้เด็กไทยนั้นมีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้แล้วฮัสสันยังกล่าวถึงความสำคัญของการพัฒนาระบบสเกลและก็ฐานข้อมูลนักกีฬาเพื่อจะให้การวิเคราะห์และก็ติดตามพัฒนาการเป็นระบบมากขึ้นโดยระบบใหม่จะรวบรวมข้อมูลทั้งนักเตะไทยและก็นักเตะลูกครึ่งเพื่อจะให้การต่อยอดของทีมไทยอนาคตนั้นมีความต่อเนื่องในครั้งนี้ระบบฐานข้อมูลจะช่วยให้ทีมชาติไทยไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนโค้ชทุกอย่างถูกจัดเก็บและก็สืบต่อให้คนรุ่นต่อไปได้ใช้ต่อทันทีท้ายที่สุดแล้วฮัสสันได้กล่าวขอบคุณทีมงานและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนในสมาคมที่ร่วมแรงร่วมใจทำงานด้วยความมุ่งมั่นในครั้งนี้โดยจากประสบการณ์ที่เคยร่วมงานกันกับหลายสมาคมในต่างประเทศที่นี่ถือว่าโดดเด่นที่สุดทุกคนทุ่มเทรักฟุตบอลและก็อยากจะเห็นความสำเร็จของทีมชาติไทยจริงๆทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ก็ปากหวานเสียเหลือเกินนะฮะแอนโทนีฮัสสันยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจเขาหน่อยก็แล้วกันครับดูกันที่ผลงานกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของเช็คฟอร์มวาริชชูทองเกมที่ บี จี ปทุมบุกชนะคาย่าในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เรามาส่องฟอร์มของแนวรับดาวรุ่งของเดอะแรบบิทหลังจากที่ทำผลงานโดดเด่นช่วยทีมบุกเก็บชัยชนะเหนือคาย่าในครั้งนี้ไปได้โดยเปิดสถิติในการเล่นของวาริชชูทองแบ็คขวาของ บี จี ปทุมในเกมที่บุกไปชนะคาย่า เอฟ ซี ศูนย์ต่อสอง ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองและฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นัดที่สามโดยเจ้าแทนนะผมได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนจะงัดฟอร์มเก่งช่วยทีมเก็บสามแต้มนอกบ้านได้สำเร็จซึ่งสถิติของเจ้าตัวมีดังต่อไปนี้ ลงสนาม เก้าสิบ นาที ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ จ่ายบอลแม่นยำ สี่สิบเก้าต่อหกสิบสอง ครั้ง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาส สี่ ครั้ง ยิงตรงกรอบนะฮะ หนึ่ง ครั้ง สัมผัสบอล แปดสิบ ครั้ง สะบัดบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง เจ็ด ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ สองต่อสาม ครั้ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวแม่นยำ สามต่อห้า ครั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดบอล หนึ่ง ครั้ง นำบอลกลับมาครอบครอง หนึ่ง ครั้ง ดวลกลางอากาศชนะ สองต่อสาม ครั้ง หรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้วาริชชูทองเนี่ยดูแล้วนะครับผมแบ็คขวาของ บี จี ปทุมดูแล้วมีของดีนะเนี่ย เพราะฉะนั้นอนาคตรุ่งอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ